พบว่ามีความผิดปกติที่มีการปนเปื้อนของเชื้อคลอสตริเดียม
ยาดมหงไทยเนื่องจากว่าเป็นยาดมที่คนไทยใช้เยอะแล้วก็ดังไปต่างประเทศดังไปทั่วโลกเลยนะครับทีนี้เนี่ยเมื่อวานอย.บอกว่าพบสารปนเปื้อน
อืม ครับ
พบเชื้อจุลินทรีย์ในยาดมหงไทยแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดนะครับต้องต้องชี้แจงแบบนี้อันนี้ไม่ได้พูดแทนนะเพียงแต่ว่าเดี๋ยวคนไทยดูข่าวจะตกใจกันหมดว่าเอ้าที่เรามีอยู่ในมือที่เรามีอยู่ในบ้านเนี่ย
อา
มันติดเชื้อหรือว่ามันมีสารปนเปื้อนหมดหรือเปล่าไม่ใช่นะครับแต่ว่าเริ่มจากประกาศของอย.ก่อนอย.เนี่ยประกาศผลตรวจผลิตภัณฑ์ยาดมหงไทยสูตรสองหลังจากเก็บตัวอย่างจากสถานที่ผลิตส่งตรวจที่กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์พบว่าปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์ย้ำตรงนี้ว่ารุ่นที่เจอคุณผู้ชมหยิบยาดมขึ้นมาดูได้เขาจะบอกรุ่น นะครับว่าเป็นรุ่นไหนรุ่นที่เจอสารปนเปื้อน คือรุ่นการผลิต ศูนย์ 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 สาม สาม สอง ย้ำนะฮะตามหน้าจอเนี่ยล็อต ศูนย์ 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 สาม สาม สอง ล็อตนี้คือล็อตที่มีปัญหา ผลิตเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และจะหมดอายุ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับทีนี้ การตรวจสอบเนี่ยอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ดร.นายแพทย์สราวุฒิบุญสุขบอกว่าอย.ส่งตัวอย่างยาดมสมุนไพรหงไทยสูตรสองมาให้ตรวจสองรอบด้วยกันครับก็พบว่าผิดมาตรฐานทั้งหัวข้อจำนวนเชื้อจุลินทรีย์ทั้งหมดยีสต์ราแล้วก็พบเชื้อคลอสตริเดียมเพอร์ฟริงเจนซึ่งวิธีการตรวจเนี่ยก็จะตรวจตามเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุขนะครับตรวจหาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นจุลินทรีย์ยีสต์ราและต้องไม่พบเชื้อจุลินทรีย์เฉพาะอย่างเช่น Staphylococcus aureus หรือแม้กระทั่งเจ้าคลอสตริเดียมที่ที่ตรวจเจอ แล้ววิธีการตรวจหาเชื้อเนี่ย เขาจะมีวิธีการเฉพาะนะครับในการตรวจ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์บอกว่าตรวจยาดมไป ห้าสิบสี่ ตัวอย่างผิดมาตรฐาน สามสิบเก้า ตัวอย่างคุณผู้ชมเกินครึ่งนะ
โอ้โฮ
ตรวจ ห้าสิบสี่ ตัวอย่าง ผิดมาตรฐาน สามสิบเก้า ตัวอย่างแต่ต้องบอกว่า ไม่ใช่ของหงไทยเจ้าเดียว
ครับ
ของเจ้าอื่นก็ด้วยนะของเจ้าอื่นก็ด้วยนะครับที่พบเชื้อรวมว่ามีพวกคลอสตริเดียมเพอร์ฟิงเจนแล้วก็แจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ไปจัดการแล้วนะครับทีนี้พอมีการแจ้งเรื่องของการเจอสารปนเปื้อนเชื้อจุลินทรีย์ล่าสุด
อ้าว
บริษัทสมุนไพรหงไทยก็ออกประกาศบอกว่าขอรับผลการตรวจของอย.ไว้อย่างเคารพ บริษัทเรียกคืนสินค้าทั้งหมดจากท้องตลาดแล้วกำลังประสานอย.ทำลายสินค้าล็อตนี้โดยเร็ว และจะปรับปรุงกระบวนการผลิตให้มันเข้มงวดมากขึ้น เพิ่มระบบตรวจสอบคุณภาพทุกขั้นตอน และจะฆ่าเชื้อด้วยรังสีอัลตราไวโอเลตเพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่จะออกสู่ตลาดแล้วก็เนี่ยมีลูกค้าซื้อไปใช้เนี่ยมีความปลอดภัย เพราะฉะนั้นคู่ค้าหรือลูกค้าที่มีสินค้าล็อตนี้ ศูนย์ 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 สาม สาม สอง เนี่ยนะครับ บริษัท ยินดีรับคืนสินค้าพร้อมคืนเงินเต็มจำนวน แล้วจะส่งผลิตภัณฑ์ล็อตใหม่ทดแทนให้ฟรีทันที แล้วก็มีโพสต์ล่าสุดอีกอันหนึ่งบอกว่า บริษัทเนี่ยพร้อมรับผิดชอบต่อปัญหาที่เกิดขึ้น ถ้าผู้บริโภคใช้ผลิตภัณฑ์และพิสูจน์ได้ว่าผลิตภัณฑ์เป็นสาเหตุความเสียหายต่อผู้บริโภคนะครับ อันนี้ก็เป็นการเป็น action แหละการออกมายอมรับ สิ่งที่มีการตรวจสอบแล้ว แล้วก็จะคืนเงินให้สำหรับ ลูกค้าที่มีสินค้าล็อตนี้นะครับ ทีนี้พอเราพูดถึงเรื่องของสารปนเปื้อน หรือเชื้อจุลินทรีย์เนี่ยแน่นอนว่าพอมันอยู่ในยาดมแล้วเราดมเข้าไปเนี่ยหลายคนผมว่ากังวลแล้วล่ะ วิตกกังวลแล้วล่ะว่ามันอาจจะเป็นอันตรายกับร่างกายมากน้อยแค่ไหน คุณหมอเจตบุญยวงศ์วิโรจน์รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา ก็ได้โพสต์คลิปให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
ปนเปื้อนโดยเฉพาะพวกกลุ่มเชื้อโรคแบคทีเรีย ล็อตเนี้ยพบว่ามีความผิดปกติโดยที่มีการปนเปื้อนของเชื้อที่ชื่อว่าคลอสซิเดียมซึ่งคลอสซิเดียมเนี่ยปกติแล้วเนี่ยมันเจอในไหนบ้างหนึ่งเจอในพวกดินพวกน้ำนะสองก็คือเจอในลำไส้สัตว์หรือเจอในลำไส้มนุษย์สามก็คือในพวกน้ำเสียที่ไม่ค่อยโอเคแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการที่เจอเชื้อคลอสซิเดียมเนี่ยก็ต้องบอกกับทุกคนก่อนนะครับว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กับการที่มันอยู่ในสมุนไพรไทยอะไรคือสิ่งที่น่ากลัวอะไรคือสิ่งที่น่ากังวลผมยกตัวอย่างคลอสซิเดียมสามอย่างใหญ่ๆคลอสซิเดียมที่หนึ่งก็คือคลอสซิเดียมเตตาไนซึ่งคลอสซิเดียมตัวนี้เนี่ยทำให้เกิดเรื่องของเชื้อบาดทะยักก็จะกลายเป็นคนเก่งๆอย่างเงี้ยเคยเห็นคนที่เก่งเป็นเชื้อบาดทะยักอย่างนี้ไหมฮะอันนี้ก็คือเรื่องของการที่เป็นเชื้อคลอสซิเดียมเตตาไนข้อที่สองก็คือคลอสซิเดียมโบทูลินุมซึ่งคลอสซิเดียมโบทูลินุมทำไมมันคุ้นๆจังเลยครับก็คือเชื้อที่เราเอาใช้เอาไว้ฉีดหน้านั่นเองอะหรือพูดง่ายๆขออนุญาตยกตัวอย่างชื่อก็คือเรื่องของตัวโบท็อกซ์นั่นเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื้อตัวนี้เวลาได้ไปแล้วเนี่ยก็จะมีโอกาสที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็เกิดปัญหาได้ในอนาคตและตัวที่สามก็คือคลอสซิเดียมเพอร์ฟิงเจนซึ่งตัวนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดเรื่องของแผลเน่าแผลติดเชื้อแผลน่าเกลียดน่ากลัวต่างๆนานาถ้าเราดมเชื้อคลอสซิเดียมเข้าไปโดยเฉพาะในจมูกเนี่ยสิ่งสำคัญที่เกิดตามมาคืออะไรมันมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องของสปอร์มันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดเรื่องของการติดเชื้อเพิ่มเติมในอนาคตแล้วก็ทำให้
อ่ะเพราะฉะนั้นดมวันนี้ไม่ใช่ว่ามันจะเห็นผลในทันที
ครับ
มันจะเป็นสปอร์เชื้อที่มันจะอยู่ในร่างกายแล้วอาจจะมีผลต่อไปในอนาคต เพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยฝากบอกแบบนี้นะครับว่า
อืม ครับ
อ่ะเราก็ทำความเข้าใจย้ำอีกรอบหนึ่งนะว่าล็อตของยาดมหงไทยที่มีปัญหานะครับพลิกดูข้างขวดนะ ศูนย์ ศูนย์ ศู ศูนย์สามสามสอง ล็อตนี้ใช้ไม่ได้นะครับ ถ้ามีอยู่แล้วทำลายทิ้งซะนะครับ หรือคืนมาทางที่บริษัทก็ได้
อา
เขายินดีรับคืนแล้วก็จะคืนเงินให้ด้วยนะครับ แล้วก็ การสูดดมเอาเชื้อเนี่ยเจ้าตัวนี้เข้าไปเนี่ยมันก็จะมีผลบางทีอาจจะเริ่มต้นจากการที่พอมันอยู่ไปอยู่ไปเนี่ยอาจจะเกิดความผิดปกติในระบบทางเดินหายใจนะครับ อันนี้กรณีที่ว่ามันมีเชื้อนะ แต่กรณีอื่นๆ คุณหมอฝากเตือนว่า ยาดมอ่ะของใครของมันนะ
อืม
ขอให้เป็นทรัพย์สมบัติส่วนตัว
ครับ
ไม่ต้องแบ่งกันดมนะครับ เพราะว่ายังไงซะเนี่ยคือพอมันเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจเนี่ย
อา
ต่อให้มันไม่มีเชื้อที่มันเจอในตัวผลิตภัณฑ์ แต่ว่าคนอื่นอย่างเช่น มีเชื้อหวัดอยู่
อา
เอาไปดมแล้วก็เชื้อหวัดมันก็อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นของหงไทย ยาดมยี่ห้ออื่นที่มันเสียบเข้าไปอย่างนี้ได้ด้วยซ้ำเนี่ย
เออ
อย่าแบ่งกันดมนะ
ครับ
ถ้าเกิดว่ารักการดมยาดมก็ขอให้มีเป็นของตัวเองก็จะดีที่สุดนะครับ
เสียบยังไงนะครับพี่
เสียบที่ก็
เมื่อ เมื่อกี้เหรอ
แทงเข้าไปในจมูก
แล้วเราเอามาแชร์กันได้เหรอ
ก็บางคนเขาไม่ถือไง
ไม่ อ๋อเหรอ อะ